หมูกระทะบ้านสอดอ
แอะ แอะ
อืม
น้ำจิ้มหมูกระทะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้
อืม ดี อือหือ
กุ้งไซส์ใหญ่เลย
ร้านนี้อร่อยแล้วก็ไม่แพง ชุดใหญ่สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
ครั้งสุดท้ายที่มา คืออีได้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปอยู่บ้านตัวเองเลย โกรธกู มันก็ก็คือ
ไม่ วิธีคุณน่ะผิด
ทะเลาะครั้งนั้นแต่ไว้เอาออกเว้ยรู้สึกแบบชิบหายแล้วมันจะไปจริงๆแล้วเหรอวะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วจริง กู
มึงจะเปิดตรงนี้ไม่ได้
เปิดตรงนี้ได้กูยังไม่ชินหน้าตัวเองเลยอ่ะมึง
มึงจะเปิดตรงนี้ไม่ได
กูเป็นคนสวยได้
้ ไอ้กูไม่ทำไม่ได้นะกูนึกว่ากูจะออกแบบกล้องสวย
อ๋อได้สิม้วนให้สวยเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็น after คุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะบ้านสอดอ ซึ่งอีได้กำลัง ม้วนผมอยู่เพราะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ สวยสู้กูไม่ได้อะสิมันกลัวสวยสู้กูไม่ได้อะสิ
ๆก็ใช่ไง จมูกใหม่ทรงผมใหม่โอ้หวานเจี๊ยบมาเลยทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่านี่ไม่ใช่อีเม่านี่คือกัจจัง
ตื่นมาผมกูก็เป็นอย่างนี้เลยนะ
เอ๋ย
ไม่ได้แวะร้านใดมาก่อนเลย
อ่ะมึงลองถอดหมวกดิ <laughs> อุ้ยเออว่ะรอดอ่ะ
ถอดหมวกก็รอดอย่าอ้าวโถ อ้าวโถ
เฮ้ยมันรอดอ่ะ
ถอดหมวกกูก็รอด
เออว่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนทำผมเหมือนกูแล้วจะสวยเหมือนกูนะเอาดี
กูไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วกูจะกินแบบเซอร์ๆนี่แหละกูขี้เกียจแล้วแต่ละวันนี่เหนื่อย
ๆวันนี้อยู่กันที่บ้านได้คุณผู้ชมครับก็
อันนี้ไม่ใช่บ้านนี่เป็นสอดอสตู
วันนี้อยู่กันที่สอดอสตูนะคะก็เป็นบ้านพี่ไว้นั่นเอง
โอ้
อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็กินหมูกระทะกันคุณผู้ชมเป็นหมูกระทะบ้านสอดอเขาว่าสั่งผู้พันคณิตมาก็เป็นหมูกระทะที่ติดหนึ่งในห้าหมูกระทะที่อร่อยที่สุด
จริงเหรอ
ถูกต้อง
อ่ะแต่ตอนนี้ขอทำผมก่อน
กิน
มึงไม่ปล่อยให้กูทำผมสู้มึงเลยเหรอ
ก็ ไม่มันมันสวยมึงเนี่ยเนี่ยมึงดูสิมันจะมาสวยสู้กูไงอะ
นี่ทำกี่ชั่วโมงนะต่อผมกี่ชั่วโมงนะ
สิบ
อุ้ยมันเวอร์อ่ะมันเวอร์มากหัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวบอกราคาคุณผู้ชมเลย บอกคร่าวๆว่าใช้ผมไปทั้งหมดห้ามัด
เออ
เฉพาะค่าผมมัดละหมื่น
อีเหี้ย
เฉพาะค่าผม
มึงอย่าถอดนะ
ก็นี่ไงกล่าวไว้อีกสักสองอาทิตย์วันนี้ถ้าเกิดว่าไลฟ์เยอะเดี๋ยวตอนท้ายจะพาไปดูของเล่นพี่ไว้ด้วยที่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นล้าน
ก็เป็นร้านไม่เป็นร้านอ่ะการมาแล้วการแบบกรีดการ์ดแล้ววันนี้มีตัวใหม่ด้วยตัวใหม่แล้วก็หลายๆตัวที่การยังไม่เห็นเอาไว้ว่ามาดูมารอดู reaction กันนะคะว่าการจะเป็นยังไงว่าการจะแบบโดนป้ายยาหรือเปล่าแล้วจะแบบกรีดการเหมือนเด็กไหมนะคะ
ก็ ก็พี่การกลับบ้านไปคือกลับไปรื้อห้องแล้วก็เตรียมทำตู้ของเล่นแล้ว
อืม
แต่ยังไม่มีของเล่นนะเตรียมทำตู้กูงง
อ่ะ
มาเริ่ม
ทุกคนคือหิวมากวันนี้คือเป็นเพิ่งกินข้าวมื้อแรกนะรู้ป่ะเพราะว่า
หรอ ไปชาร์จมือถือก่อน
ตั้งแต่ตื่นขึ้นมากูนี่
ทำงานไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดแล้วก็อยู่ธนาคารทั้งวันวันนี้นะทำธุระไม่ใช่ไปเบิกเงินแต่อย่างใดไปใช้หนี้
ไปขอกู้เพิ่มคุณผู้ชม
กูเพิ่มไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เออจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาวอนลูกค้าทุกท่านโปรดเข้าด้วยนะคะบอกเลยงานคุณภาพงานดี
เออ
engage สองล้านอัพ
อ่า
อย่างงี้
เออ
ของเรา
<laughs>
engage ไม่ถึงสองล้านอยู่ประมาณล้านกว่าๆแต่ว่าถูกกว่าประมาณสิบเท่านะคะเท่านะคะ
เออ ไอสัตว์ไอสัตว์ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้จ้างเราด้วยกันงานคุณภาพช่องคุณภาพ
<laughs> อันนี้คือซื้อหมูกระทะอะไรมากินเนี่ย
หมูกระทะผู้พันคณิต
อ๋อหรอไม่เคยได้ยินเลย
เอ้ยเป็นหนึ่งใน top ไฟว์
หรอ
ถูกต้อง
หรอคือของเขาเด่นเรื่องน้ำจิ้มหรือว่าเด่นเรื่องหมู
จิ้มให้เราบ้างดิ
เทไปแล้ว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นขวดอย่างนี้
อ่าอันนี้คือสั่งมาบ้านนะ
ให้ให้ให้แบบเดาเลยนะว่ามันต้องออกเป็นรสเปรี้ยวหวานถูกไหม
ถูก
อ่ะ
ดมดมเราก็รู้เนี่ยเปรี้ยวหวานแต่ประเด็นก็คือร้านเนี้ย
อ่ะ
คือเจ้าของอ่ะเป็นคุณป้าน่ารักมาก
เออ อืม
ถ้าเกิดว่า วันเกิดอ่ะ
อืม
กินฟรี
อ่
หรอ
ถูก
า
แล้วถ้าเกิดว่าคนท้อง กินฟรี
หรอ
คนไม่มีตังค์กินฟรีเออ
กินฟรีเฮ้ย
เด็กนักเรียนแบบได้เกรดสี่เรียนดีอะไรเงี้ย
กินฟรี
กินฟรีเพราะว่าแบบอยากสนับสนุนให้เด็กแบบตั้งใจเรียน
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารัก
เออ feel แบบน่ารักแล้วก็อร่อยด้วยอ่ะ
เออ
แล้วก็มีแบบเป็นคนจิตใจดี
เออ
เออ
เฮ้ยอย่างนี้น่าน่าหนับหนุน
แล้วเขาเขาฟรีอย่างเงี้ยตั้งแต่ก่อนกูไปถ่ายแล้วนะ
หรอ
เออ
เฮ้ยไม่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้เลยอ่ะ
ตอนกูไปถ่ายกูก็ถามเขาบอกว่าชัวร์หรือเปล่า
เออ
อ่า
ว่าฟรีเพราะถ้าเกิดว่าถ่ายออกไปอ่ะ
อืม
คนจะต้องมาลุมกินฟรีเยอะเลยเขาบอกไม่เป็นไรกำไรน้อยหน่อยเขาก็อยู่ได้นี่มึง
อืม อืมอุ้ยโอ้น่ารักผู้พันคณิตแสดงว่าเขาเป็นผู้พันมาก่อนเหรอ แล้วเขาก็เกษียณอายุใช่ไหม
เจ้าของผู้ชายอ่ะแฟนเขาอ่ะเป็นผู้พันแหละอืม
อ่า อ่า เออก็ดีนะน่ารักอย่างเงี้ย
แต่ของเขาอร่อยคือ ฉันไปร้านนี้ละครั้งแรกเป็นแบบโดยสุ่มนะ
เหรอ
เออคือกูไม่รู้กูแบบกูจะไปถ่ายอีกร้านหนึ่งแล้วมันปิดกูก็เลยแวะถ่ายร้านนี้แล้วเสือกอร่อย
อ๋อนี่คือสุ่มไปเจอ
สุ่มไปเจอ
ไม่แต่ด้วยแบบอันนี้ไม่ได้อวยนะนี่ครั้งแรกเพิ่งเคยกินเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นแบบหมูเขาก็จะแบบเออดูเป็นแบบสะอาดสะอาด
กูไปกูกูสุ่มไปถ่ายร้านเนี้ยแล้วกูก็ตั้งชื่อคลิปว่าหมูนิ่มน้ำจิ้มเด็ด
อืม เหรอ
ตอนนั้นกูมีซับอยู่ประมาณสัก ห้าหกหมื่น
อ่า
ห้าแสนวิวในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ย
เออเฟซ YouTube ด้วยนะ
เออ
เออ
fierce อยู่นะ
fierce fierce มากคือ
fierce เลย fierce เลย
แล้วร้านก็แตก
อ่า มันมันได้ไง หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งทุกคน
จริง ทะเลาะกับผงทะเลาะกับผัวเนาะได้หมดหมูกระทะ
เออ
มา เราหมูแล้วกูเพิ่งสระผมมาเนี่ยกูลืม
กูก็เพิ่งสระผมมา
เออ แล้วก็กินหมูกระทะต่อเลย
โอ้ยช่างแม่งเหอะ
คือถูกที่สุด
โอ้
ถูกที่สุดที่เจออ่ะสาใดอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
สามร้อยถูกที่สุด แพงที่สุดคือพันสี่
ใช่
กูงงมาก เอาดีๆนี่คุณผู้ชมอ่ะจะประเดิมให้ด้วยหมูสามชั้น
มันก็อย่างนี้แหละโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
จิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้
โอ๊ย โอ๊ย
หมูระเบิด
หมูระเบิดแล้วอีดอก
เนี่ยผู้พันจริง
เออ
<laughs>
เหี้ยฝาระเบิดเลยนะเนี่ย
อย่าโวยวาย
ตุ่มตามตุ่มตามเลยอ่ะเออสมแล้วหมูทุกคนมันดูนิ่มอ่ะหมูดูแบบดูมีคุณภาพอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วว่า คลิปที่ฉันตั้งอ่ะหมูนิ่มน้ำจิ้มเด็ด
เออ เออ
นี่เป็นครั้งแรกที่ที่กินเหมือนกันนะ
ใช่ปะอ้าว
ครั้งแรกมันกินเหมือนกัน
นี่อ่ะทุกคนนี่มาดูทุกคนอ่ะหมูนิ่มน้ำจิ้มเด็ด
อ่า อ่าพี่ไว้
อ่ะหัวกูมาแล้ว
จริงเปล่าดู นี่ แอะ แอะ
อืม
อืม อืม
เป็นยังไง
น้ำจิ้มหมูกระทะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้
อ่ะในที่สุดคลิปนี้ก็ได้เลิกที่จะเปิดตัวแฟนใหม่ฉัน
อืมใช่ไหม
ให้ทุกคนได้รู้
คู่ใหม่แล้วใช่ไหม อ่ะ
โอ้โห
เวลคัม
กินอะไรกันครับเนี่ย
ทัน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 
กินหมูกระทะค่ะ
เนี่ยต้องคือหมูกระทะผู้
จริงเหรอ
เตงหิวเป้า
พันจริงๆ
เมื่อคืนเรายังกินกันไม่อิ่มหรอถึงไม่ต้องมากินหมูกระทะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหขึ้นเลย
กูจิ้มเลยกูจิ้มเลย
ขึ้นเลย
เราอย่าเอาเรื่องกินมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวได้รู้
คือทุกคนตอนเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบตุบตับตุบตับตุบตับมากอะ
ใช่ ปกติพี่ไว้ทานหมูสามชั้นหรือว่าทาน
ทานสามชั้น
อุ้ยเหมือนกันเลยเนื้อคู่
การปกติกินอะไรอ่ะ
กินตับครับกินตับครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
<laughs> พุ่งเร็วหน่อย
แล้ว อืม
อืม
ดี
มาเรามาลองชิมกันครั้งแรกอันนี้ก็มีน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะแต่ว่าเราลองน้ำจิ้มธรรมดาเขาก่อนนี่
น้ำจิ้มเด็ด
ไป
น้ำจิ้มหมูกระทะต้องอย่างนี้แหละ
ใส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 ๆหน่อย
เหมือนตอนกูกินปีใหม่ที่บ้านอ่ะ
เป็นไง
เอออย่างเงี้ยเลย
เราสะอาดแล้วไม่มีปูปลาแล้วข้อดีของเตาแบบนี้เนาะก็คือทิชชู่เช็ดได้เลย
อืม
โทษนะ
ก็คือ กินผู้พันคณิตก็ต้องมีบังเกอร์
ถูกต้อง คือน้ำจิ้มอ่ะเป็น feel เหมือนแบบ
เปรี้ยวหวานหน่อย
ตอน เออเป็น feel แบบเหมือนตอนปีใหม่ที่เวลาหมู่บ้านแถวต่างจังหวัดอ่ะเขาจะจัดงานปีใหม่แล้วแต่ละบ้านจะทำยำวุ้นเส้นจะทำหมูกระทะกินแล้วเขาทำเอาเขาไม่ซื้อเป็นสำเร็จรูป
อ๋อ
จะ
เออ
เออก็
ทำ
แต่ว่า
แชร์กันอย่างนี้เหรอ
น้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหมือนน้ำจิ้ม แบบไอ้ที่บุรีรัมย์ใช่
ต่างจังหวัด ใช่ต่างจังหวัดเนี่ย
แต่ก่อนนะร้านหมูกระทะในกรุงเทพอ่ะ ไม่มีใครใช้น้ำจิ้มแบบนี้นะ
ถูกต้อง
อ่าใช่
พอร้านหมูกระทะ top พวก top five แบบมันใช้น้ำจิ้มแบบเนี้ย
อืม
เปลี่ยนหมด
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยไอ้น้ำจิ้มที่เป็น base แบบซอสพริกอ่ะแทบจะไม่มีแล้ว
เออไม่ชอบ ไม่ชอบเลยจะบอกให้นี่เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบกินน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหมูกระทะที่เป็นน้ำเบสเป็นเป็นซอสพริกอ่ะไม่ได้มันไม่ได้ความ
เหมือนกัน
original ของหมูกระทะเว้ย
เนี่ยอันนี้มันมีความเปรี้ยวๆหวานๆ
ใช่ถามพี่ไว้ดิพี่ไว้กลับบุรีรัมย์อ่ะแล้วพี่ไว้ไปกินร้านชื่อว่าร้านต้นที่ลำปลายมาศกลับที่บ้านนอกได้อ่ะ
อ่า
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ใช่มันเป็นน้ำจิ้มต้องอย่างนั้นเนาะมันไม่
ใส่ผงชูรสเยอะมาก
<laughs> อย่าบูลลี่เขาใส่น้ำซุปกระดูกหมู
เออ
หืม
ไปหมูหมูมาม่า
หืม
อือหือ
ปกติมึงกินหมูกระทะมึงชอบส่วนไหนตอบ
สามชั้น
สามชั้นแล้วเวลากินก็ต้องกินกับมาม่าเหรอ
ใช่
ใช่ปะชอบใช่ไหม
ชอบ
เออนี่กูกินมาม่าเป็นคนไม่กินหมูกระทะและไม่กินมาม่าแล้วคุณอ่ะชอบมาม่าเหมือนกันปะ
ชอบครับ
หืมกุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ กุ้งแบบ ไม่ใช่กุ้งไซส์เล็กๆด้วยนะ
อืม
กุ้งไซส์ใหญ่เลย
ร้านนี้อร่อยแล้วก็ไม่แพงชุดใหญ่สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
อืม
จริงปะเนี่ย
อืม
หุยนึกว่าห้าร้อย
อันนี้กี่ชุดอ่ะ
นี่ชุดเดียวเนี่ยมีชุดหนึ่ง
โอ้
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกถุงหนึ่งนะ
เฮ้ย ทุกคนมันเยอะมาก
กูถึงได้บอกว่า กูชอบร้านนี้ตรงที่แบบเออ feel แบบ มันเป็นหมูกระทะ top five ที่ถูกที่สุดอะ หมูกระทะ top five มันมี
อืม
เอ่อคุณเปิ้ล
อ่ามีเปิ้ลมีเปิ้ล
เออ
มีพลานชัยพลานชัยเคยกินไหม
อ่าพาน
ไม่เคย
โชคชัยสี่
ชัยอ่าเคย
อ่ะ
จาอู
มีจ่าอู
จาอูอ่า
อ่า
อ่าเอาได้ยิน
มีผู้พันคณิตแล้วก็มีตุ้ย
อืม
อ่าและและร้านนี้คือ
ตุ้ยเนี่ยอยู่แถวโน่นพระรามสามผู้พันคณิต
อ๋
อันนี้เป็นร้านที่อยู่ใกล้เราที่สุดเพราะว่ามันอยู่กิโลสองลาดปลา
อ
อ่า
เค้า
อ๋อเหรอ
เออ
เขามีหน้าร้านปะ
มีหน้าร้านอยู่ลาดปลาเค้า
อ๋อนั่งกินได้เลยดิ
นั่งกินได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดถัดไปค่อยเป็นพลานชัยไง
อ่า
กูเลยสั่งอันนี้มาเพราะว่ากูรู้สึกว่าน้ำจิ้มพลานชัยเอามากินบ้านแล้วมันไม่อร่อยยังไงก็ไม่รู้
เหรอ
มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบ
อ่า
เบสเปรี้ยวแต่ว่าแบบอ่อนกว่านี้
อืม
นี่คุณไปกินหมูกระทะ
หมด
บ้านใครมาบ้างแล้วเนี่ย
เอาแบบที่ออกคลิปเนี้ยเหรอคะอ๋อก็มีเพื่อนๆฝูงๆก็ไปมาหมดแล้ว
อืม
เอาจริงมึงอยู่อยู่เนี่ยออฟฟิศอยู่บ้านเรามานาน
อืม
รู้สึกไหมว่าเจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงรู้สึกมึงรู้สึกเหรอ
รู้สึกแล้วก็ทุกครั้งที่กูมา
อ่า
กูต้องกลัวพี่การตลอดเลย
จริงเหรอ
จริง
ทุกครั้งเลย
ทุกเกือบทุกครั้ง
แล้วทุกครั้งที่มึงมามึงต้องเห็นกูกับพี่ไว้ทะเลาะกันตลอดเลย
ใช่ใช่
กูว่าไม่ใช่เจ้าที่แล้วแหละกูว่าเป็นนี่สันดานเออ
เป็นสันดานพวกเราเหรอ
ว่านี่สันดานไม่ใช่เจ้าที่
แต่สำหรับเรานะที่เนี่ยมีพลัง
เออ เออพลังอะไร
พลังเยอะด้วยพลังวิเศษ
อ๋อพวกจากซูเปอร์ไซย่าโงกุลเอยอ่าอันนั้น
โอ้โหสุดยอด
วันพีซของเล่น
มัน
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จเราจะลงไปดู
ใครให้มึงดู
<laughs> ขอพี่ไวแล้ว
เอ้ย จะให้คนเข้าบ้านได้ง่ายไม่ได้
เออ
เออไหนๆก็จับจ่ายเงินซื้อของเล่นไปแล้วเก็บเงินดิเอา
เก็บค่าเข้าไป
เก็บค่าเข้าชมเหรอ
เข้าด้วยโอ้พี่ตัว
สองร้อยเฮ้ย
คุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้ดูเหมือนมีอาถรรพ์
อืม
มาทุกครั้งจะต้องเจออีได้ด่ากับพี่ไว้ ครั้งสุดท้ายที่มาคืออีได้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปอยู่บ้านตัวเองเลย
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน
ค่ะ
เมื่อประมาณสามสามสี่ปีที่แล้ว
เออ
อืมตอนนั้นแบบทะเลาะกันและเลิกกัน ผมนี่ ขึ้นจอดำเว้ย ขึ้นแบบ ไอ จี จอดำไลน์จอดำ เฟซบุ๊กจอดำพอปุ๊บ พอตอนดีกัน
เออ
นี่ถึงก็ต้องบอกครับ บอกว่าวันหลังทะเลาะกันน่ะ ห้ามขึ้นจอดำอีกนะไอ้เหี้ย
กูบอกเขาว่าที่หลังนะทะเลาะกันอ่ะ
เออ
มึงอย่าขึ้นจอดำนะ
เออคนอื่นรู้เหรอ
เพราะ ผู้หญิงทักหารัวปรึ๊ดปรึ๊ดอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ผู้หญิงแม่งทักไดเรกหาแบบ
รายมึงดัง อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย แล้วแบบมันคือทุกคนไปสังเกตไอจีพี่ไว้หน้าไอจีพี่ไว้อ่ะจะมีคำว่าเป็นเป็นเส้นได้
เออ
เป็นสัญลักษณ์เส้นได้แล้วก็เป็น ดี ดับเบิลยู ก็คือได้อะไว้
เออ
เออตั้งแต่คบกันทะเลาะครั้งนั้นแต่ไว้เอาออกเว้ยกูสัตว์ไอ้แต่กูบอกเลิกเขานะ
เออ
กูบอกเลิกเขานะ ไม่เอาออกเอาออกแล้วว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังไงดีเนี่ยรู้สึกแบบชิบหายแล้วมันจะไปจริงๆแล้วเหรอวะอะไรอย่างนี้รีบทักหาเลย <laughs> อ่าเล่าหน่อยคุณเล่าหน่อยอ่าตั้งแต่คุณทำช่องมานี่กี่เดือนละกับเมา
ประมาณสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนเหรอเฮ้ย
สี่ห้าเดือนแล้วนะ
คิดว่าเป็นปีแล้วนะ
ใช่ ห้าเดือนห้าเดือน
เพราะว่าเคมีเข้ากันเยอะมาก
ใช่ไหม
เออคิดว่าเป็นปีแล้ว
ครั้งแรกที่ไปกินข้าวกันอ่ะ
อ่า
เติมน้ำ
เออ
ไก่อะมึงปีกไก่อะ
เออ เออ
แกะเอากระดูกออกคือกูไม่ต้องทำอะไรเลยคือถ้าเคี้ยวให้ได้เคี้ยวแล้ว
อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ยังไม่ได้
เรากูเคี้ยวให้
เออ ไม่ต้องรักกูขนาดนั้น
เอากูรักเพื่อน
ไม่เป็นไร
ฮะไอ้เหี้ยมึงมึงรังเกียจกูเหรอ
รังเกียจ
อ๋อโอเครู้เรื่อง อืมกินต่อ
ทุกวันนี้เป็นอย่างที่เห็น
อืม
หาแดกเอา
เออ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
แล้วกูอ่ะก็เละดูกุ้งอยู่ว่ากุ้งอาจจะถึงกูไหมไม่ถึง
เออนี่
ก็แกะอยู่
แกะอยู่นี่
กำลังแกะอยู่มึงบูลลี่เขาแต่มึงกดตัดสินคนเห็นปะ
ไม่แต่จะบอกว่าช่วงที่อีได้ทะเลาะกับพี่ไหวอ่ะ
เออ
กูคือรับบทนางห่วงมากนะ กูแบบไอ้เหี้ยไม่อยากให้เลิกกัน
เฮ้ย
เออทำไมอ่ะ
ถามจริง คุณไปบนมาจริงเหรอ
จริง
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ทุกคน
เฮีย
แล้วตอนเนี้ยทุกคนต้องไปแก้บน
อีเม่าอ่ะช่วงที่ได้กับพี่ไว้ทะเลาะกันอ่ะเลิกกันอ่ะ อีเม่ากับนุ่นเหรอไปบนบอกว่าไม่ไม่อยากให้เลิกกัน
ผม เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคุณไปบน
เออไปบนมา
เฮ้ย ดีไหม
เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
เฮ้ย
วัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาเพราะว่าทำทุกทางแล้ว
เฮ้ย อืม
มันหมดหน
จริงเหรอขนาด
หมดหนทางเลยเหรอ
หมดหนทาง
นั้นเลยเหรอ
จริงเลยเหรอ
ก็อีได้มันดื้ออ่ะคือพูดเท่าไหร่ยังไง เอ้ย
เฮ้ย เออเนี่ยเห็นไหมเขา take care คุณอย่างดี
เดี๋ยวเขาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ
มัน
เขาบอกว่าคนรักกันจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
อืม
อืม
มันจะคาดหวังไง
แต่ว่าเรื่องใหญ่ๆไม่ได้มีนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีเลย
ปัญหาเรื่องใหญ่ๆนี่ไม่มีเลย
ทะเลาะเรื่องเล็กจริง
มีแต่เรื่องแบบไร้ไร้สาระ
เอ ออาจจะไม่
ตัวผู้ชายเนี่ยพี่ไว้คือแบบเป็นคนใจเย็นมาก
แต่ช่วงเป็นเมนอะช่วงที่การเป็นเมนอะก็คือโอ้โหทำอะไรผิดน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 ิดหน่อย
จริงเหรอการเนี่ยเป็นเมนเหรอ
เอาง่ายๆแค่กู จื้อ ด่ากูละ
เออ
จื้อทำไมอะ
<laughs>
จื้ออีกแล้วนะจื้อทำไมเนี่ยฮะ
ไม่
จื้อทำไม
ช่วง
ก็กูก็จื้อบางทีมันก็จื้อเฉยๆ
ของผู้ชายอะช่วงแบบเวลาตอนที่ฟิตเนสแล้วแบบพยายามควบคุมอาหาร
เออทิชชู่หมดต้องซื้อทิชชู่ไปให้แล้ว
หรืออะไรอย่างเงี้ยตลอดอะ
ใช่ แล้วคือแบบมันเวลามัน plan อะไรมาแล้วใช่ป่ะ อะไรผิดนิดผิดหน่อยมันจะรู้สึกแบบ อึดอัด อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากินอาหารต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบผิดเวลามาผิดเวลามาไม่ตรงเวลาอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ไอ้วันที่เราสายอ่ะเราก็ยอมรับผิด
เออ
บางวันน่ะว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัย
เออ
กูถึงกูถึงบ้านพี่การแล้วอีกัจจังโทรมาก่อนกูกำลังเดินเข้าประตู
อืม
มึงวันนี้ว่างไหม
อืม
เออ
เอ่อ อ่ามีอะไรเปล่ากูก็ต้องถามก่อนมีอะไรไหม
อืม
เออถ้าชวนไปเที่ยวก็ต้องไม่ว่างเพราะเข้าใจไหม
เออ
พอดีแบบวันเนี้ยลุงหมัก ไม่ว่างคือคนขับรถกระจัง
เออ
อืม
เออ
กูอ่ะ คือปะเอ่อปากขยับไม่ได้
เออ
พาไปหาหมอหน่อยได้ไหม
เออ
เอามึงเพื่อนโทรมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วกูจะยังไงได้กูจะบอกว่าอ๋อไม่ได้นัดพี่การไว้แล้ว
อืม
กูก็ต้องบอกเออได้กูก็เข้าประตูบ้านไปขึ้นไป
อืมอืม
พี่การกำลังแต่งตัวอยู่ก็บอกยู เออเนี่ยแบบ วันนี้ไม่ได้ไปแล้วนะ
อืม
กระจังแบบให้พาไปหาหมอโกรธกู
ในวินาทีแรกอ่ะคือเราแต่งตัวเสร็จแล้ว
กู
เออ
แล้วก็บอกว่าไม่ไปแล้วนะ
อืม
เราก็รู้สึกเอ้ย
จึ๊ก
ตึกขึ้นมาหนึ่งปุ๊บแต่พออธิบายเหตุผลปุ๊บ มันก็ก็คือ
ไม่ วิธีคุณอะผิดเพราะว่าคุณไปถึงแล้วมาบอกเลยว่าไม่ไปแล้วนะ
ใช่
มันแล้วมันแบบ
เออ
ใช่
สามารถที่จะอารมณ์เสียได้ทันที
ไอ้เหี้ยนี่
แต่ถ้าคุณไปบอกบอกว่าเฮ้ยการการช่วยเอ้ยช่วยช่วยหน่อยอ่า
อ่า
เฮ้ยการโทรมาแบบนี้แบบนี้เมื่อกี้เออเฮ้ยเราไปช่วยดูกันหน่อยได้ไหมอ่าอันนี้อาจจะซอฟต์ลง
อ่า ก็จึกขึ้นมาแต่แล้วก็แต่แต่ยังไม่ทำอะไรนะก็แบบคุยอ่ะคือหน้าหน้าไปละ
อืม อืม
แต่พออธิบายเหตุผลปุ๊บอ๋อโอเคโอเคงั้นอย่างนี้เราต้องถ่ายงั้นเราถ่ายงานนี้ให้เสร็จแล้วก็
เก็ต
ไปไปไปหาเพื่อนถูกต้องแล้ว
อ่า
คุณทำถูกต้องแล้ว
กูเคยคือพี่การเป็นไอ้นี่ใช่ไหมนักดนตรีใช่ไหม
อ่า
เพราะบางทีก็ไปเล่นอีเวนต์มันเลิกดึก
อืม
วันวีวันหนึ่งเล่นอีเวนต์เลิกตีสามครึ่ง
อืม
โทรมาตอนตีสามครึ่งเมาเมาเพิ่งเล่นเสร็จ เออแล้วแล้วเล่นเสร็จแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขับรถกลับบ้านกับกับน้องชายเขา
อืม
มือกลองเดี๋ยวถึงบ้านแล้วโทรหาตีสามครึ่งกูก็รอไปเล่นเกมไปดูซีรีส์ไปหกโมงเช้า
อืม เออ
กูรู้แหละว่าถึงบ้านแล้ว แต่ไม่โทรมานึกออกปะ
เออ
เจ็ดโมง
คนคนเมาอ่ะ <laughs> คนเมา
แม่งหลับอ่ะ
เจ็ดโมงกูก็แบบโกรธไงอยู่โกรธ
อ่ะ
อืม
กูก็ลง story ด่า
อืม
แล้วก็แท็กแม่งเสือกตื่นมาตอบ
อืมอืมตอนหกโมงใช่ไหม
อะไร ตอบว่าประมาณเจ็ดโมง
อืม
อะไรวะ
มันต้องอะไรวะอยู่แล้วงงอ่ะ
ขึ้นเลยกูขึ้นเลยอะไรวะอะไรวะได้ยังไงก็มึงบอกมึงจะโทรมาตอนมึงถึงบ้าน
อืม
มึงอะไรวะได้ไงวะ
อืม
โกรธ
อืม
กูว่าพิมพ์ไปยาวเลยขึ้น list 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 กูคือพิมพ์กี่ paragraph คือขึ้น list หมด
เพราะมันเปิดค้างไว้
แต่
เออมันค้างมันมันเมาอ่ะคนคนเมามันก็แบบ
<laughs>
แต่ไม่ตอบ
ตื่นมาเฮียอ้าวเฮียอะไรวะ
กูพิมพ์แบบพิมพ์กูพิมพ์ตั้งแต่ประมาณสักแปดโมงถึงประมาณสักสิบโมง
อืม
ไม่ตอบพิมพ์โทรพิมพ์โทรไม่ตอบ กูโทรประมาณกูจำได้ว่าน่าจะโทรอย่างน้อยประมาณแบบ มีสองร้อยอ่ะ
อุ้ยเนี่ยมึงประสาทเลยนะ
เฮ้ยในใจในใจนี่
จนสิบโมงอ่ะกูขับรถ
อืม
กูยังไม่ได้นอนเลยนะ
ไม่นอน
ไปหาเขาอ่ะ
คือโมโหอ่า
โกรธ feel โมโห
ใจ
เออ
อ่า
แต่แต่คือเรื่องต้นเรื่องอ่ะมันก็คือแค่ไม่ได้โทรบอก
แล้วพอถึงถึงอ่ะพอถึงกูก็แบบเอ๊ะกูทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่า
เฮ้ยกูเป็นอะไรวะ
อืม
เหมือนได้สติว่าเอ๊ะ
แล้วตอนถึงหน้าบ้านเขา
ใช่ว่าแล้วกูก็ขับกลับบ้าน
อืม
จะไปนอนแล้วกูก็ unsend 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 ไอ้ที่พิมพ์ไปเยอะๆยาวๆ
อืม
ไม่เป็นนาทีอ่ะพี่ยังไม่ยังไม่สุดอ่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
แต่เป็นครั้งเดียวนะ
เออ
ที่แบบสติหลุด
จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากนะการทะเลาะกันการเถียงงอนกันหรืออะไรเงี้ยแต่พอมันอยู่ในโลกแบบโซเชียลอ่ะแม่งกลายเป็นแบบว่ามึงสร้างภาพมึงจะเอาแบบกระแสใช่ไหมอยากให้ตัวเองแบบว่าเออแบบดังมีกระแส
อืม อืม อืม
วันนี้ขอบคุณอีได้ด้วยนะคะแล้ว
เออ
นี่จะจะขอบคุณก็ขอบคุณเลย
ก็ขอบ ขอบคุณพี่ไว้
เออนี่เหรอ
นะ
เผื่อไว้ก่อน
ไอ้เนี่ยเรียกกูขอบคุณอีได้แต่ไปไหว้หน้าตัก หน้าตัก
เออ
พี่ไว้
มึงต้องขอบคุณกูกูเป็นส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ากลัวลุ้นอยู่ขอบคือถ้าเป็นมวยอ่ะกูเกาะอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นกูมันเลยลุ้นขอบเตียง
ขอบเตียงลุ้นอยู่ขอบเตียงอย่างนี้เลย
อ่า ขอบเตียงขอบเตียงอินฟลูอ่ะมึงต้องตั้ง
อ่า
เออ
เพจนี้แล้วขอบเตียงอินฟลู
เออ ขอบเตียงอินฟูคนอื่นเขาไม่ได้ทะเลาะกันเหมือนมึงหรอกบ่อยเหมือนมึงหรอกคู่อื่นเขาน่ารักกันอย่างที่บอกคุณผู้ชมถ้าอยากได้ความเรียวนะคะติดตามสอดอสไตล์ได้
เออ <laughs> จริง
ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube
อืม
ๆอืมแต่ถ้าอยากได้ความโป๊ะนะก็ติดตาม <laughs> เขาเมาได้นะคะ
เออขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆที่ดี
<laughs>
และสำหรับคนที่สนใจห้องของเล่นนะคะเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีกรุบกริบ
เออพาไปดู
เอ
ต้องพาไปดูเดี๋ยวมาดูว่าว่าการจะออกอาการเป็นยังไงทุกคน
อ
แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะฮะ
เออ
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้กี่ sub แล้ว
ตอนนี้เฟซ YouTube สามแสนเท่าไหร่วะสามแสนสี่
Go to ห้าแสน sub ค่ะ ไปให้ถึงหนึ่งล้านขอให้ถึงหนึ่งล้านเร็วๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆการเคยลงไปดูห้องของเล่นแล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบพวกเปิดพวกแบบ
ไป
อ่า
ตู้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแบบ
คือพี่ไว้ยังไม่เคยนำไปดูจริงๆเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงไปดูดีกว่าเออ มันรกแต่พี่เอามาเติมฝั่งตู้ฝั่งนี้พี่เอามาเติมเนาะ
ฝั่งตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ห้องของเล่นของพี่ไว้
เออ
บอกได้เลยว่าโคตรอลังการ สุดๆนี่
นี่นี่การชอบตัวนี้ใช่ไหม
ชอบตัวนี้มาก
ตัวนี้น่าจะสูงประมาณเมตรกว่าๆมั้ง นี่ตัวนี้
อ่าดูเลย ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเอามาเติมในตู้
อ่า นี่ก็คือหนวดขาวโอ้โห
ใช่
งานดี
นี่ยังไม่ได้เคลียร์ตู้เลยเดี๋ยวต้องเคลียร์ตู้อีกเพราะว่าของเล่นมาเราไม่พอแล้ว
ไอเนี่ยผมชอบผมชอบตัวนี้
อ่า
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่เก็บแบบว่างานเรซินเพราะตอนนั้นคือตัวนี้คือสวยแบบ สวยมากๆเดี๋ยวรอดูตัวใหม่พี่สั่งตัวใหม่มาที่เป็นเอเนล
รายละเอียดมันสุดยอดเลยนะพี่ อ๋อ ใครก็ไปติดตามช่องพี่ไว้
เออสอดอสไตล์
สอรอสไตล์อ่า
เออพี่รีวิวของเล่นอยู่
ของเล่นนะมีมูลค่านะทุกอย่างมีมูลค่าขึ้นหมดเลยอืม
แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยขึ้นถ้าฝั่งค่าขึ้นน่ะฝั่งนู้น
อ่า อ่ะฝั่งนู้นจะเป็นแบบิใช่ไหมครับแบบิ
เออกับกับคอพวกพวกเนี้ยราคาคือ
อ่า พี่ไว้แพนว่ายังไง
ยังไม่มีตัวมาใส่เลยเพราะว่าจริงๆทำตู้ไว้แบบใหญ่เกินสูงเกิน
อ่า ก็คือตอนแรกก็กะว่าจะใส่พวกนั้นแหละใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันทำไว้สูงเกินเอาเรือมาใส่มันก็ไม่สวย
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไว้ที่พามาชมเป็นรอบที่สองแล้วแหละ
เออ
แต่ยังไงก็ว้าวอยู่ดีคือจะให้มาดูอีกกี่รอบก็ได้ ห้องนี้
เออแต่ห้องนี้คือจริงๆอ่ะพี่เก็บไอ้พวกเนี้ยไว้เยอะยังไม่ได้มาแบบ
อ่าอ๋อ
เนี่ยพวกเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบ ของเล่นเมื่อก่อนเก็บกันดั้ม
อ่า
กันดั้มแบบ
เยอะเลย
โอ้โหเยอะมาก
เยอะจริงเยอะจริงนะคุณผู้ชม
เออ
นี่ไว้มีโอกาสพอมีเพิ่มเราจะขอมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าชวนการมาต่อด้วยดีกว่า
เอ้ย
เออเดี๋ยวคลิปหน้า
เฮ้ย ผมผมขอได้ขอแค่นั่งดู
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวชวนการมาต่อด้วยเอออ่ะ
ใกล้ๆเออ เป็นเป็นเกียรติมากขอบคุณพี่ไว้มากที่
ได้ครับผมครับผม
ไปตอนนี้เราไปก่อนบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe ด้วย